หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล เค จี ไอ ประเทศไทยอยู่ในสายแล้ว คุณสุโชติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ตลาดหุ้นไทยขึ้นเก่งมากเลยนะคะ แม้ว่าต่างชาติเขาจะลงกัน แต่ว่าเช้านี้เราก็ไต่ระดับบวกขึ้นมาได้ ประเมินสถานการณ์ช่วงนี้ยังไงคะ
ครับสำหรับ SET Index นะครับเมื่อวานเนี่ยปรับลงค่อนข้างแรงนะถือว่าแรงกว่าตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคเอเชียนะครับเช้าวันนี้ก็เลยมีลักษณะการเกิด
อืม ค่ะ
technical rebound เกิดขึ้นนะครับแล้วเชื่อว่านะฮะสำหรับตลาดหุ้นไทยรวมถึงในภูมิภาคเอเชียเองเนี่ยช่วงของสายๆวันนี้จนถึงช่วงบ่ายนะครับคงจะชะลอการซื้อขายลงบ้างนะครับหลังจากที่ rebound ขึ้นมาช่วงเช้าวันนี้นะครับช่วงบ่ายคงจะชะลอการซื้อขายลงบ้างเนื่องจากว่าเชื่อว่านะครับนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะฮะโดยเฉพาะพอร์ตบล.นะครับคงจะชะลอการซื้อขายบ้างนะครับเพื่อรอผลการแถลงผลประชุมของเฟดในคืนวันนี้นะครับซึ่งก็จะมีข้อมูลต่างๆเพิ่มเข้ามาทั้งบวกทั้งลบนะครับข้อมูลฝั่งบวกนะครับก็จะเป็นมาตรการมาตรการนะในเรื่องของการช่วยเหลือธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กในสหรัฐหรือ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็แนวทางนโยบายการเงินในระยะถัดไปนะซึ่งทางฝ่าย research ของ เค จี ไอ เนี่ยเราเชื่อว่าเฟดนะครับยังคงน่าจะนะฮะแถลงการคงมาตรการ คิว อี แบบไม่จำกัดต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นด้านบวกสำหรับด้านลบนะครับที่อาจจะมีข่าวมาก็คือในเรื่องของการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับซึ่งคงจะต้องมีการปรับลงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามนะครับช่วงบ่ายวันนี้ก็คงจะชะลอการซื้อขายลงบ้างเพื่อติดตามผลการประชุมของเฟดในคืนวันนี้นะครับสำหรับไทยเองนะครับไม่มีข้อมูลอะไรพิเศษเลยวันนี้นะครับก็มองว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยข้อมูลทุกอย่างคือเหมือนเดิมนะครับรอในเรื่องของการปลดล็อกมาตรการต่างๆนะครับซึ่งก็คงจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่านักลงทุนเนี่ยพอที่
ค่ะ อืม
SET Index ขึ้นมาแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นใกล้ๆนะฮะแถวๆเส้นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยก็เริ่มมีแรง take profit เกิดขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงในเรื่องของ valuation ของตลาดหุ้นไทยเองที่เริ่มไม่ถูกนะครับเริ่มไม่ถูกนะเนื่องจากว่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะฮะในระยะเวลาสั้นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะก็เลยมีแรง take profit เกิดขึ้นนะครับแต่เชื่อว่าการ take profit และการพักฐานรอบนี้เนี่ยน่าจะไม่แรงมากนักนะครับทางฝ่าย research เรามองว่าลงไปเนี่ยถ้ามีจังหวะในเรื่องการหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับรับถัดไปสำหรับการพักฐานเนี่ยเราเชื่อว่าไม่หลุดแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ สำหรับการพักฐานรอบแรกนะครับ หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับตรงนี้จะคิดเป็น พี อี ratio สักประมาณ สิบหกจุดห้า เท่าของกำไรปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าพักลงมานะครับถ้ามีจังหวะหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยเป็นจังหวะดีในเรื่องของการเข้าซื้อสะสมอีกรอบหนึ่งนะสำหรับตัว
ค่ะ
SET Index เองนะครับ
อืมส่วนคนที่ถ้าทยอยเก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่แบบอูพันต้นๆเนี่ยควรจะขายทำกำไรไปก่อนไหมคะหรือ
ครับ ครับ
ยาวๆได้
สำหรับคนที่กำไรมากอยู่แล้วนะครับกำไรมากอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดแถวๆ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยนะครับอาจจะมองในเรื่องของตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของการ take profit บ้างเล็กน้อยก่อนนะเพราะเรามอง upside เนี่ยคงจะไม่เยอะมากจากณจุดนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ย SET Index อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ upside คงจะไม่มากนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะหาจังหวะ take profit ก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุดลงมาถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยมองจังหวะในเรื่องของการซื้อกลับอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะมองในเรื่องการเล่นรอบได้สำหรับคนที่มีหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะต้อง
ค่ะ
switching สักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับหุ้นที่เริ่มเต็มมูลค่านะครับอันนี้ก็อยากให้ยึดในเรื่องของ valuation ทางปัจจัยพื้นฐานเข้ามาประกอบด้วยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็นมูลค่าแล้วบ้างนะครับถ้าเป็นมูลค่าแล้วเนี่ย ขายทำกำไรแล้วเปลี่ยนตัวเล่นบ้างนะครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเล่นแล้วก็รอคำแนะนำจากคุณสุโชติเนี่ยมีหุ้นตัวไหนเด็ดๆมาฝากนักลงทุนบ้างคะ
ครับผมมองเป็นหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม นะครับก็เลือกเป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะสาเหตุก่อนว่าทำไมเป็นอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับหลังจากที่ภาครัฐเนี่ยมีมาตรการในเรื่องของนโยบายการคลังออกมาแล้วนะครับก็คือการแจกเงิน
ค่ะ
นะหลังจากนี้ไปก็คือมาตรการที่จะช่วยในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เล่นกันไปเยอะแล้วในเรื่องของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยว นะครับก็คงจะคาดหวังในเรื่องมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากนี้ถัดไปเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของมาตรการการลงทุนภาครัฐนะที่จะออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตามมานะแล้วก็การลงทุนภาคเอกชนนะครับซึ่งในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับตามข่าวเนี่ยก็จะมีการเซ็นสัญญาโครงการสนามบินอู่ตะเภาก็จะเริ่มเป็นการเริ่มเดินหน้านะโครงการ อี อี ซี ที่ล่าช้ามานะครับก็จะเป็นอีก factor หนึ่งที่ช่วยกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่รับอานิสงส์ต่อนะเป็นเป็นเรียกว่าเป็น cycle ถัดไปนะหลังจากที่ อัดมาตรการในเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคในประเทศหลังจากนี้ไปคือการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นตัวรับอานิสงส์ถัดไปนะครับแล้วก็อาจจะมีธีมการลงทุนอื่นๆเช่นการย้ายฐานการผลิตนะครับในเรื่องของอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่อง e-commerce นะการเติบโตของ e-commerce นะครับความต้องการเช่าโกดังสินค้าเนี่ยค่อนข้างตรงกับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับซึ่งทำธุรกิจในด้านนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ดับเบิลยู เอช เอ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่รับอานิสงส์เป็น cycle ถัดไป นะครับอ่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคำถามคือทำไมไม่เลือกอมตะนะฮะเรื่อง ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็ถ้าดูตัว
ค่ะ
price ratio ของเขานะครับถ้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยตอนนี้ ดับเบิลยู เอช เอ ถือว่าค่อนข้าง laggard ตัวอมตะ นะยัง laggard ตัวอมตะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในเรื่องการเก็งกำไรได้ในมุมที่เป็นหุ้น laggard นะครับก็อาจจะ switching จากอมตะมา ดับเบิลยู เอช เอ นะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับเป้าซื้อขายทางฝ่าย research เราให้ไว้ที่ สามบาทห้าสิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับแนวต้านวันนี้นะฮะผมมองแนวรับเนี่ย สามจุด สอง นะสามจุดสอง
ค่ะ
แนวต้านแรกนะครับสามบาทสี่สิบซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแบบ อี เอ็ม เอ ถ้าผ่านได้นะครับต้านถัดไปก็คือบริเวณสามหกศูนย์นะครับผ่านสามสี่ศูนย์ถัดไปคือสามหกศูนย์นะครับแล้วก็แนวรับ สามจุดสอง สำหรับจุด stop loss เผื่อไว้นะครับก็อยู่ที่บริเวณ สามจุดหนึ่ง นะครับ
โอเคได้ค่ะ คุณสุโชติวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุโชติธีรวรรณรัตน์นะคะ คุณผู้ชมจากบล เค จี ไอ ประเทศไทยคุยทั้งภาพตลาดแล้วก็หุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้ด้วย ดับเบิลยู เอช เอ Corporation ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์มามอนิเตอร์ที่ทางราคาทองคำกันหน่อยนะคะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ